ค่ะก็ขอเชิญร่วมผูกแขนนะคะ อยากให้ทุกๆท่านได้ แสดงมุทิตาจิตอย่างทั่วถึงนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้แก่เฒ่านะคะ ก็ เป็น น้องเป็นลูกเป็นผูกได้ค่ะ ยา เดินตา ไม่ ขวัญเอ่ย มาเยอะขวัญเอ่ย แดด ใด หรือฟ้า ใด ขอให้มา เพื่อน คุณป้าโตคุณครูนิรมนต์คงชน และลุงวิสิตหรือคุณครูวิสิตเหลงวัฒวี คุณครูบริศรีจำปาศรี นี่คือมุทิตาจิตจากหัวใจของลูกๆนักเรียนเกือบ 4,000 คน ซึ่งมีตัวแทนมารำให้วันนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆทุกคนด้วยค่ะ
อยากกอดกันไหมแหละ
สวยงามแล้วก็ เป็นความ ผูกให้กำลังใจพี่สาวเราพี่ชายเราผู้ที่เกษียณนะคะ ป้าแตวเจ้าคือเห็ดขาแท้ยามเจ้าเกษียณไม่ไผ่สิเห็ด ครูบรรพตไหนกับครูเอ่ย ทำใบสีให้พวกเราเลยเด้อครูเอ่ยเด้อครูเอ่ยบอกว่า น่าจะมีการ อวยพรเป็น4ภาษา ก็ไม่ได้เตรียมกันไว้นะคะครูเลยบอกว่าขออวยพรเป็นภาษาเวียดนามให้ป้าแต๋วพูดแทนก็ได้ เดี๋ยวโต๊ะแก๊กเหยือกแสตื่นง่ายโฮมใน ป้าแต๋วป้าแต๋วเจ้าคือห้องเราไอซิดไอซิดเราคือโบราณใช่ ค่ะนี่คือคุณครูวิสิตเหมภูรินทร์เชิญด้านนี้ค่ะท่านที่สอง คุณครูนิรมนพวงชนหรือป้าโตครูนิรมนพวงชนค่ะ คุณครูกลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ ขอกลัวเหนื่อยนะคะ ได้ค่ะเชิญนั่งค่ะป้าเชิญนั่งค่ะป้า และ ค่ะก็เป็นเกียรตินะคะสำหรับภาพแห่งความทรงจำนี้อย่างไม่รู้ลืมนะคะ พอถึงวันที่1 ตุลาเราจะมีความรู้สึกว่า ท่านอะไรเรา ไม่ขาดอะไรไป สัก3อย่างนะคะ3ท่านนี้ก็จะค่อยๆไปถ้าหากพี่นิสิตเหงา ก็พากระรอกมา ลงทะเบียนได้นะคะ นักศึกษากระรอกจริงๆนะคะป้าต้อยบอกว่า วันนี้ที่ยืนหยัดอยู่ได้เพราะน้ำใจ แล้วก็แรงใจจากพวกเราทุกคนให้ถึงวันนี้ค่ะเราขออวยพรให้ป้าต้อยหายวันหายคืนนะคะแม้ว่าจะไม่ได้มาโรงเรียนก็ส่งใจมากันแล้วกันนะคะ ปรบมือดังๆสำหรับท่านผู้เกียรติ3ท่านผู้เกษียณอายุของเราทั้ง3ท่านค่ะในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการชูศักดิ์พงษ์พัฒน์ท่านขอกราบเรียนเชิญค่ะ ของที่ระลึกใหญ่เหลือเกินไม่ทราบว่าฝ่ายจัดยกยังไงคะ เตรียมไว้แล้วว่างั้นค่ะ
จะยกยังไง
<laughs>
เอาเชิญหัวหน้ากลุ่มสาระขึ้นมาด้วยเชิญรองเชิญรอง
ค่ะ อ๋อค่ะเชิญหัวหน้ากลุ่มสาระและก็รองทั้ง4ท่านด้วยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะท่านรองธีรพลบัวดีท่านรองผู้อำนวยการ
ยกยังไง
ท่านที่2ท่านรองจำนงประสานวงศ์ท่านที่3ท่านรองพิสิทธิ์จันทรเนตรขอกราบเรียนเชิญค่ะและท่านรองเกศรหนุ่ยจันทึก4ท่านขอกราบเรียนเชิญค่ะ หัวหน้ากลุ่มสาระทั้ง8กลุ่มสาระค่ะกลุ่มสาระการงานอาชีพคุณศักดาบุราลิศค่ะเชิญค่ะก็ต่อในความทรงจำอย่างไม่รู้ลืมนะคะ กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศคุณครูรัศวีไปราชการค่ะ คุณครูวราศนีบุตรแสนคงค่ะ อ๋อรัชนีคนละคนนี่คะ รองหัวหน้าค่ะเชิญค่ะ โอเคค่ะ อ๋อวางข้างหน้า3เครื่องค่ะขอบคุณค่ะก็เอาไว้ให้ทุกท่านได้ชมทีวีดูทุกวันก็มองเห็นธาตุนารายณ์ทุกวันนะคะพระโตขา พระโตนิรมนพวงชนเป็นผู้ที่ขับเสภาเพราะที่สุดในสกลนคร
อย่าเหยียบสายล้มนะมึง
และคาดว่าในภาคอีสานและเป็นหนึ่งในจำนวนที่ขับเสภาไพเราะที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะคือคุณครูนิรมนพวงชน
ถ้าซื้อ LCD มาจบเลยนะ
เราค่ะเพิ่งมีความชำนาญไป แต่เราก็มีเพชร อีกหลายเม็ดซึ่งพระโตกำลังเจียระไนไว้แทนอยู่นะคะต้องกราบขอบพระคุณพระโตค่ะในนามภาษาไทยนะคะส่วนป้าต้อย
จะให้อาจารย์เขายกเอาเองดีกว่า
ก็คงจะหายวันหายคืนว่างๆก็มาค่ะเชิญผอ.ยืนตรงกลางเลยค่ะผอ.คะ
รับหลังไม้แล้ว รับหลังไม้
ใครรูปหล่อมากๆก็หลบๆนะคะเดี๋ยวจะหนำผอ.ค่ะ ค่ะนี่คือทีมงานซึ่งเป็นตัวแทนของธาตุนารายวิทยาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสำหรับผู้เกษียณสามท่านปรบมืออีกครั้งสำหรับทุกท่านบนเวทีค่ะขอบพระคุณค่ะเสร็จแล้วก็เชิญลงไปพักผ่อนข้างล่างได้นะคะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
ที่วันนี้จะให้กำลังใจ ตัวดิฉันไม่คิดว่าวันนี้จะมีความรักที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ พูดมากๆน้ำตาก็จะไหล ก็ในชีวิตราชการ 33 ปีที่ทำมาอยู่ท่านนารายณ์รุ่นแรกนะคะจนถึงวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ประสบผลสำเร็จที่สุดในชีวิตนะคะถือว่าเป็นการจบ วิชาครูอย่างสวยงามภาคภูมิใจที่สุดเลยนะคะ ได้ทำหน้าที่ของครูตามที่ผอ.ได้พูดไปนะคะได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มกำลัง และมาถึงวันนี้ ก็อยากภาวนาตัวเองว่า ก็ขอรับใช้ต่ออย่างที่ผอ.บอกว่าเอาอีกสักเทอมดีไหมก็ยินดีค่ะเพียงแต่ว่าทางเรียนจะอนุญาตหรือเปล่าแค่นั้นแต่ได้พูดกับน้องไว้อยู่ว่ายินดีนะคะ ยังแข็งแรงอยู่นะคะ นอกจากนั้นสิ่งที่ดิฉันภาคภูมิใจมากที่สุดนอกจากความรักของเพื่อนๆที่ได้แสดงออกในวันนี้ก็คือได้ทำหน้าที่ครูอย่างสมบูรณ์ถามตัวเองว่าเป็นครูเนี่ยภูมิใจไหม ไม่ภูมิใจค่ะจบปวสสูงจบปริญญา ญาโท ดิฉันไม่ขอบคุณหรือภูมิใจเท่ากับการที่ทำหน้าที่เป็นครูที่ดี สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือได้เป็นครูภาษาไทยดีเด่น ได้เป็น ครูผู้นำการจัดกิจกรรมสุนทรภู่ดีเด่นระดับชาติและตำแหน่งอื่นๆสุดท้ายก็มีคำพูดหนึ่งที่ประทับใจมากเลยค่ะอาจารย์สุจิตราเป็นคนนำคำพูดนี้มาให้กำลังใจ บอกว่าพี่ป้าเด็กๆอาจจะเรียนพิเศษในชั่วโมงสุดท้ายแต่เด็กๆไม่อยากเรียนพอเอ่ยบอกว่าอาจารย์นิรมนเป็นคนสอนเขาคุยกันเองอาจารย์นิรมนเป็นคนสอนอุ้ยอยู่ซะก่อนรอเรียนกับอาจารย์สนุกมากเลยอันนี้คือยากำลังที่ยิ่งใหญ่มันเป็นรางวัลชีวิตที่ยิ่งใหญ่สำหรับดิฉัน ค่ะอันนี้ก็ขอขอบคุณถามว่าตัวเองเก่งไหมตัวเองไม่ได้เก่งค่ะแต่เป็นเพราะว่าเพื่อนๆผู้บริหารเป็นตัวที่เราให้เราอยากจะทำเด็กๆเป็นผู้ให้กำลังใจ ก็จบชีวิตการเป็นครูด้วยความภาคภูมิใจมีความสุข สิ่งที่ได้สุดท้ายก็คือดิฉันได้พบสัจธรรมของชีวิต ได้รักคนอื่น ได้รักเพื่อนๆและวันนี้เพื่อนๆก็ได้แสดงความรักต่อดิฉัน ก็รวมทั้งผู้บริหารที่เมตตาตลอดเวลาขอขอบคุณจะไม่ลืมวันที่สำคัญในวันนี้ในชีวิตเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
เรียนผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติและผู้บริหารเพื่อนร่วมงานทุกท่าน ดิฉัน ดีใจมากวันนี้ และขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และเพื่อนร่วมงานทุกท่าน ที่ เลี้ยงดู ดิฉัน ดูแลอย่างดี ดิฉันไม่อยากออกแต่ก็ต้องออกเพราะว่าสุขภาพไม่ดี แต่เพื่อนก็อยู่ในใจตลอดเวลา และขอให้เพื่อน ทุกคน และแขกผู้มีเกียรติ ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยนะคะสำหรับคำกล่าว